ในวัยบั้นปลายของชีวิตชาวมิถุนไม่ใช่แค่เรื่องของการพักผ่อน แต่มันคือการผลัดใบสู่ความยิ่งใหญ่ ในมิติที่คนทั่วไปมองไม่เห็น หลายคนอาจจะคิดว่าแก่แล้วดวงคงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น คุณยังไม่รู้ห้าความลับที่เกิดขึ้นจากดวงดาว เชื่อว่าชาวมิถุน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้ เตรียมเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่ผสมผสานทั้งศาสตร์แห่งดวงดาวและเรื่องราวแห่งธรรมะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณห้าเก้าสำหรับความลับข้อแรกในเชิงดวงดาว ตามหลักการความเชื่อโหราศาสตร์ไทย ชาวมิถุนมีดาวลาภผลก็คือดาวอังคาร เป็นทั้งเรื่องลาภผลและอริ เรียกว่าทั้งเรื่องอุปสรรคและเรื่องลาภผลเป็นดาวดวงเดียวกัน มุมลี้ลับที่ชาวมิถุนไม่เคยรู้ เมื่อเราอายุมากขึ้น เจอเรื่องวุ่นวาย เจอคนเอาเรื่องมาให้ หรือแม้แต่เรื่องราวคนรอบตัว เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิด หรือชีวิตต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนอื่นค่อนข้างมากความลับของดวงดาวก็คือลาภผลของชาวมิถุนซ่อนอยู่หลังกองขยะและปัญหา ในวัยนี้หากชีวิตของท่านราบเรียบเกินไป แปลว่าเงินทองลาภผลก็จะไม่ไหลเข้ามา ความลับคือทุกครั้งที่มีเรื่องราวปัญหาเกิดขึ้น เช่นมีคนมาปรึกษาหารือ มีคนมาขอให้ช่วยแก้ปัญหา หรือท่านต้องไปออกโรงเกี่ยวข้องกับเรื่องราวข้อขัดแย้งของคนอื่นๆ ไปประมูลข้าวของที่มีปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์เรียกว่าอะไรที่ยุ่งยากวุ่นวายในเบื้องต้น สิ่งเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนเป็นลาภผลหรือเงินก้อนโตในภายหลัง ชาวมิถุนมีพลังงานดึงดูดลาภผลในแบบแปลกๆไม่เหมือนใคร ชีวิตของชาวมิถุนต้องเกื้อกูล ทั้งเรื่องของคนรอบตัว การช่วยแก้ปัญหา การให้ความรู้ หรือแม้แต่การอารีอารอบกับคนรอบข้าง ส่งพลังงานที่ดีทำให้ชาวมิถุนได้รับโชคลาภและเงินทองหมุนเวียนไม่ขาด สิ่งเหล่านี้ก็คือเรื่องอุปสรรคคือครู และโลกธรรมแปดธรรมะสอนว่าชีวิตมีลาภเสื่อมลาภ มีสุขมีทุกข์ แต่สำหรับชาวมิถุน อริกับลาภะเป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้ท่านต้องฝึกขันติบารมี เมื่อเจอเรื่องวุ่นวายอย่าเพิ่งโมโห ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วมองหาช่องทาง เพราะในความวุ่นวายนั้นมีสิ่งซ่อนเร้นอยู่เสมอ หากท่านวางใจให้นิ่งได้ ท่านก็จะรวยหรือมีลาภผลบ่อย เพราะเราเป็นที่ปรึกษาของคนอื่น อย่าเอาพลังงานไปใช้ในเชิงปากจัด อย่าใจร้อนโมโหใส่คนอื่นเพราะดาวอังคารเป็นอริ ถ้าท่านด่าลูกหลาน หรือพูดกับคนรอบตัวด้วยคำหยาบคาย ลาภผลก็จะหดหายทันที ให้ใช้เรื่องวาจาไปแก้ปัญหา แล้วเงินทองจะไหลเข้ากระเป๋าเอง บางครั้งการให้คำแนะนำ การศึกษาข้อมูลข่าวสาร และนำไปบอกกล่าวคนใกล้ตัวด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ก็ถือเป็นการสร้างลาภผลโดยทางอ้อมของชาวมิถุนนั่นเอง ความลับในข้อต่อมา ดาวราหูเป็นความมัวเมาความลุ่มหลงต่างชาติเป็นตัวแทนเรื่องสุภาความสำเร็จความดีงามและชื่อเสียง ชาวมิถุนในวัยบั้นปลายมักคิดว่าตัวเองต้องเป็นผู้ใหญ่หัวโบราณถึงจะได้รับคำชม แต่ความลับก็คือยิ่งท่านทำตัวแหวกแนวท่านยิ่งดัง ราหูเจ้าเรือนสุภะบ่งบอกว่าในวัยบั้นปลายของท่าน มีความโดดเด่นเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลโลกออนไลน์ บางท่านอาจกลายเป็นเน็ตไอดอลวัยเก๋าหรือได้รับมรดกจากต่างประเทศแบบลึกลับ ความลี้ลับอีกอย่างคือท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายอิทธิฤทธิ์ เช่นท้าวเวสสุวรรณหรือพญานาค ยิ่งท่านไปกราบไหว้ในที่ที่ลึกลับห่างไกล ก็จะถูกโฉลกกับคนชาวราศีมิถุน สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ามายาแห่งโลก ราหูคือเงา สุภะคือชื่อเสียง ธรรมะสอนให้ท่านรู้ว่าชื่อเสียงเหล่านี้เรียกว่าหัวโขน การที่ดาวราหูเป็นตัวแทนเรื่องเหล่านี้ ท่านต้องฝึกความเป็นผู้ใหญ่ที่เท่าทันโลก แต่ท่านต้องไม่หลงไปกับมัน ท่านต้องสามารถใช้เทคโนโลยีได้ มีชื่อเสียง แต่ใจต้องอยู่อย่างอนัตตา คือไม่ยึดมั่นถือมั่น ยิ่งท่านปล่อยวางชื่อเสียงได้มากเท่าไหร่ บารมีราหูก็ยิ่งส่งเสริมให้คนเกรงขามท่านมากขึ้น เรียกว่าเราใช้สิ่งเหล่านี้ในตอนอยู่บนโลก แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยึดถือจับต้องไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องนามธรรม ระวังความหลงระเริงในอบายมุขที่มาพร้อมกับคราบของความบันเทิงวัยเกษียณ ราหูอาจทำให้ท่านเสียทรัพย์ไปกับภาพลวงตา ดังนั้นท่านต้องมีสติกำกับ สำหรับในข้อต่อมา ความลับแห่งดาวประจำตัว ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเรื่องครอบครัว ท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน ท่านไม่ได้เป็นแค่คนแก่คนสูงวัยที่อยู่ในบ้าน แต่ตัวท่านกับบ้านก็คือเรื่องเดียวกัน ความลับก็คือยิ่งท่านทำให้บ้านสว่าง มีความสะอาดและมีเรื่องลมหมุนเวียน ตามนิสัยดาวพุธก็คือธาตุลม สุขภาพกายและสุขภาพเงินของท่านจะดีขึ้นทันที ท่านมีพลังในการพูดคุยกับที่ทาง ท่านสามารถขอพรจากเจ้าที่ในบ้านท่านเองได้ผลแรงกว่าไปขอนอกบ้าน ชาวมิถุนไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิตของท่านจะมั่งมีได้เพราะอสังหาริมทรัพย์ หรือการปรับปรุงบ้านเก่าให้เป็นกำไร ท่านเป็นคนมีดวงที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย ยิ่งอยู่บ้านนานๆ ยิ่งคิดโปรเจกต์ทำเงินได้ หรือท่านมักมีความสุขในการอยู่ติดบ้าน จัดบ้านช่องบ้านเรือน นี่คือเรื่องโยนิโสมนสิการ และกตัญญูกตเวที การดูแลบ้านรวมไปถึงคนในครอบครัวบุพการี คือการเคารพรากเหง้า ธรรมะสอนว่าจิตที่สงบย่อมเกิดในที่สัปปายะ เมื่อท่านจัดที่อยู่อาศัยให้เป็นธรรมสถาน ใจท่านก็เกิดสมาธิ และเมื่อนั้นปัญญาของท่านก็จะกลายเป็นวาจาสิทธิ์ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อย่างไรก็ตามชาวมิถุนต้องคอยควบคุมนิสัยขี้ระแวงและจู้จี้กับคนอื่น เพราะดาวพุธทำให้ท่านเห็นทุกอย่างในบ้านเป็นธุระเป็นภาระไปหมด จนลืมให้พื้นที่อิสระกับลูกหลาน เราทำในส่วนของเราก็พอ ส่วนของคนอื่นนั้นก็แล้วแต่เขา จะให้ใครมาคิดเห็นเหมือนกับเราไปทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อคิดได้อย่างนี้ครอบครัวบ้านช่องก็จะมีความสงบร่มเย็น สำหรับความลับในข้อต่อมา ดาวพฤหัสดาวใหญ่คือดาวแห่งปัญญาเป็นเจ้าเรือนการงานและคู่ครอง ในวัยนี้งานของท่านอาจไม่ได้หมายถึงการไปออฟฟิศหรือออกไปทำงานในทุกๆวัน แต่มันคือการแผ่บารมี ชาวมิถุนมักมีโอกาสในอดีตหรือปัจจุบันทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครอง หรือถ้าหากคู่ครองไม่อยู่แล้ว ท่านก็อาจจะต้องมีเพื่อนสนิทมิตรสหายในรูปแบบการเป็นที่ปรึกษาหรืองานบุญ งานของท่านในบั้นปลายจะนำพาท่านไปเจอกัลยาณมิตรชั้นสูง ในความลี้ลับคือ ชีวิตของชาวมิถุนมักดำเนินไปด้วยเรื่องราวของคนใกล้ชิด เช่นมักมีคู่คิด มีผู้ช่วย อยู่ใกล้ชิดคนต่างวัย หรือแม้แต่เรื่องราวคู่ครอง โดยชาวมิถุนเป็นสัญลักษณ์คนคู่ ดังนั้นท่านจึงมีเรื่องของคนช่วยเหลือ คนที่อยู่ข้างกายอยู่เสมอ คนเหล่านี้ก็คือตู้แห่งปัญญา ชาวมิถุนชอบคิดว่าบางครั้งคนใกล้ตัวก็น่ารำคาญ แต่ดวงบอกว่าถ้าท่านปรึกษาคนใกล้ตัวก่อนทำเรื่องใหญ่ๆ ท่านจะไม่มีวันขาดทุน ดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับความหมายสองอย่างของชาวมิถุนก็คือเรื่องการงานกับเรื่องคู่คิด แปลว่างานกับคนใกล้ตัวคือโชคลาภชุดเดียวกันทางธรรมะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะและพรหมวิหารสี่
กัน
ธรรมะสอนให้เห็นว่างานคือการปฏิบัติธรรม ในวัยนี้ท่านควรทำงานด้วยความเมตตาไม่ใช่ความโลภ เมื่อท่านใช้ปัญญานำหน้าการงาน ท่านก็จะกลายเป็นที่รักของคนทุกชนชั้น และคนใกล้ตัวก็จะเปลี่ยนจากคนบ่นเป็นคู่บุญที่ส่งเสริมท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ทางใจชาวมิถุนมักมีศีลธรรมประจำใจ
ชาว
แต่เราไม่ควรเอาไปกดขี่หรือเอาไปตัดสินผู้อื่น ท่านต้องใช้ความเมตตาให้มาก และไม่เป็นผู้ใหญ่ที่จ้องจับผิดศีลธรรมคุณธรรมของลูกหลาน สำหรับในข้อสุดท้าย ความลับของดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะ ดาวเสาร์ดาวแห่งความหนักความช้าและกาลเวลาทำหน้าที่เป็นเรื่องราวมรณะของชาวมิถุน อันหมายถึงเรื่องการพลัดพรากของเก่าการจบจาก คนทั่วไปเมื่อพูดถึงดาวเสาร์ก็จะกลัว แต่สำหรับชาวมิถุนในวัยบั้นปลาย นี่คือรหัสเศรษฐีจากของเก่า ดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะ นั่นคือเรื่องมรดกที่ดิน เงินก้อนใหญ่จากสิ่งที่สูญเสียไปนานแล้ว หรือแม้แต่การได้ครอบครองของเก่า เอามาขายแล้วได้ราคาสูง ความลี้ลับอีกอย่างหนึ่งท่านเป็นคนที่มีดวงแคล้วคลาด ลึกๆแล้วดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นตัวตัดกรรม เรื่องราวร้ายๆที่คนอื่นเจอแบบหนักหนา พอมาถึงตัวชาวมิถุน ก็จะถูกดาวเสาร์บดขยี้จนหายไปเอง ศัตรูหมู่มารก็จะแพ้ภัยไปโดยไม่มีสาเหตุ ท่านอาจจะมีอายุยืนมากกว่าที่ท่านคิดไว้เสียอีก ในทางธรรมะสิ่งเหล่านี้เรียกว่ามรณานุสติ การพิจารณาความจากความพลัดพรากไม่ใช่เรื่องอัปมงคล แต่เป็นการฝึกใจให้ไม่ยึดติด เมื่อท่านไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ ท่านจะกลายเป็นคนที่มีพลังอำนาจเหนือคนอื่น ธรรมะสอนว่าผู้ที่ไม่ยึดมั่นในกายย่อมพบความสุขอันไพศาล เมื่อท่านวางความกังวลเรื่องการพลัดพรากการจบจาก ท่านจะพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณ ระมัดระวังเรื่องความทุกข์ที่ฝังใจ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะ ชอบทำให้เรื่องความเจ็บปวดในอดีต มาหลอกหลอนท่านในยามดึก ท่านชอบคำนึงถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านไปแล้ว และมันแก้ไขไม่ได้ ให้พยายามละวางและมีสติอยู่กับปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ตีความจากดวงดาว ใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิต ให้ชีวิตสงบสุขในวัยบั้นปลายได้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวมิถุน มีความสุขในวัยบั้นปลาย ได้ประโยชน์จากบทความนี้โดยทางตรงและทางอ้อม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ